สืบนครบาลรวบ เจมส์ทศกัณฐ์จับขังย่ำยีลูกสาววัย สิบสี่ ปีบังคับทำ OnlyFans เจ็ดวันเจ็ดคืน ด้านยืนยันเสียงแข็ง ลูกกุเรื่อง เพราะอยากได้มือถือ แต่เมื่อขยายผลพบหลักฐานความวิตะฐานจำนวนมาก เมื่อเวลา สิบนาฬิกาสามสิบนาทีวันที่ สิบห้า กันยายน หกเจ็ด มีรายงานว่าพลตำรวจโททิติแสงสว่าง สั่งการให้พลตำรวจตรีณภสินภูลสวัสดิ์นำกำลังจับกุมนายอนะหรือนายทศกัณฐ์หรือเจมอายุ สามสิบสอง ปีผู้ต้องหาตามหมายจับสี่หมายจับ สืบเนื่องจากชุดสืบนครบาลสืบสวนติดตามตัวเจมส์ทศกัณฐ์ ตระเวนก่อเหตุซ้อนแผนฉกโทรศัพท์อย่างแยบยลด้วยแผนประทุษกรรมลวงให้ส่งของผ่านบริการรถรับจ้าง แล้วใช้จังหวะช่องโหว่ลักโทรศัพท์เหยื่อเป็นจำนวนมาก โดยก่อเหตุลักษณะเดียวกันต่อเนื่องหลายคดีในพื้นที่สน.ปทุมวันสน.ทองหล่อและสน.หัวหมาก ถูกออกหมายจับระหว่างที่ชุดสืบนครบาลไล่ล่าติดตามจับกุมได้ไปพบกับบุตรสาวของคนร้ายวัย สิบสี่ ปีจนพบเรื่องราวสะเตือนใจ โดยบุตรสาววัย สิบสี่ ปีเล่าให้กับเจ้าหน้าที่ชุดสืบนครบาลฟังว่าคนร้ายเป็นพ่อแท้ๆของเธอในช่วงปลายเดือนกรกฎาคม หกเจ็ด ระหว่างที่เธอนั่งบนรถยนต์กับพ่อพ่อชักชวนให้ทำหนังผู้ใหญ่หรือที่เรียกว่า OnlyFans โดยพาไปฉีดยาคุมที่คลินิกย่านทุ่งครุแล้วพาตัวเข้าไปในบ้านพักย่านคลองหลวงจังหวัดปทุมธานี ซึ่งเธอพยายามขัดขืนแต่พ่อได้ข่มขู่พร้อมกับยึดโทรศัพท์และขังไว้ในบ้านพัก จากนั้นเริ่มลงมือข่มขืนกว่า เจ็ด วัน เจ็ด คืนระหว่างวันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคมถึงวันที่ เจ็ด สิงหาคม หกเจ็ด ซ้ำยังออกไปตระเวนหาคนเพื่อให้มาข่มขืนเพื่อจะถ่ายคลิป สิบแปด บวกและยังเรียกภรรยา พร้อมกับชายแปลกหน้าที่หามาให้มาร่วมถ่ายคลิปพร้อมกับเธอเมื่อถูกกระทำชำเราทุกวันจนทนไม่ไหว จึงพยายามหลบหนีและแอบใช้โทรศัพท์ทักไปบอกญาติแต่ถูกจับได้และถูกทำร้ายตบตีและข่มขู่ จนท้ายสุดเธอสามารถออกจากบ้านเดินทางไปแจ้งความดำเนินคดีสถานีตำรวจภูธรคลองหลวง โดยล่าสุดศาลจังหวัดธัญบุรีอนุมัติหมายจับข้อหาข่มขืนกระทำชำเราเด็กอายุยังไม่เกิน สิบห้า ปีซึ่งมิใช่ภริยาของตนโดยเด็กนั้นจะยินยอมหรือไม่ก็ตามและเป็นการกระทำต่อผู้สืบสันดาน แต่หลังจากเรื่องแดงขึ้นคนร้ายไหวตัวทำลายหลักฐานถอดกล้องวงจรปิดในสถานที่ก่อเหตุแล้วหลบหนีออกนอกพื้นที่ พลตำรวจตรีธีรเดชธรรมสุธีส่งชุดสารวัตรจะติดตามไล่ล่าคนร้ายรายนี้จนได้เบาะแสว่าหลบหนีไปอยู่ที่บ้านเช่าในพื้นที่อำเภอหัวหินจังหวัดเพชรบุรี นำกำลังเข้าจับกุมขณะจับกุมเจ้าตัวอยู่กับแฟนสาวภายในบ้านพักคนร้ายทำท่าทีดึงเข้มใส่ชุดสืบสวนปฏิเสธว่ามิได้ลงมือข่มขืนบุตรสาวตัวเองและมิได้ทำเว็บโป้แต่เมื่อเค้นสอบขยายผลได้ข้อมูลว่าคนร้ายรายนี้วางแผนกับแฟนสาวทำมิดีมิร้ายกับบุตรสาวจริงไม่ว่าจะแอบวางยาและวางแผนการอื่นๆและยังพบว่าคนร้ายเปิดเป็นแอดมินกลุ่มลับมิกิไลฟ์สดโป๊เปลือยแนววิปริตโดยตระเวนให้แฟนของตัวเองไปนอนกับชายอื่นแล้วถ่ายไลฟ์สดจำนวนมาก นอกจากนี้ชุดสืบสวนพบข้อความแชทการวางแผนของคนร้ายที่จะให้ชายอื่นมามีเพศสัมพันธ์กับบุตรสาวตัวเองและยังพบหลักฐานการแบล็กเมลหลอกให้เด็กสาววัย สิบห้า ปีถ่ายเรือนร่างแล้วขู่เอาเงินเป็นจำนวน ห้าพัน บาท ทั้งนี้นายอนะหรือเจมส์ทศกัณฐ์ให้การปฏิเสธตลอดข้อกล่าวหา อ้างว่าตนไม่ได้ทำหนังโป๊แต่ที่ตำรวจพบคือการไลฟ์สดการมีเพศสัมพันธ์ ส่วนที่บุตรสาวแท้ๆของตนไปแจ้งความเพราะว่าตนไม่ยอมซื้อโทรศัพท์ให้ลูก ลูกเลยไปแจ้งความดำเนินคดีส่วนที่ย้ายที่อยู่บ่อยๆไม่ได้เป็นการหลบหนี แต่เพราะต้องการประหยัดค่าใช้จ่ายจึงเปลี่ยนที่อยู่ยอมรับว่าทำคลิปโป๊จริง โดยจะให้แฟนคนปัจจุบันเป็นนักแสดงหลักตระเวนหาชายอื่นและโลเคชั่นอื่นๆเพื่อถ่ายทำบางครั้งก็ให้ชายแปลกหน้าสองคนมามีเพศสัมพันธ์กับแฟนตัวเอง โดยยอมรับว่าเป็นรสนิยมทั้งตนและแฟนแต่ยังปฏิเสธว่าไม่ได้ทำเช่นนี้กับบุตรสาวตัวเองเป็นเพราะเด็กกุเรื่องขึ้นมาเอง ด้านพลตำรวจตรีธีรเดชธรรมสุธีกล่าวว่าเราไม่ปักใจเชื่อในคำให้การของผู้ต้องหา เพราะจากการขยายผลพบพยานหลักฐานสอดคล้องไปทางคำให้การของฝ่ายผู้เสียหาย อีกทั้งยังพบหลักฐานการทำลายพยานหลักฐานและการหลบหนีของผู้ต้องหา และยังพบพยานหลักฐานที่เป็นความผิดอีกหลายข้อหาโดยยังพบว่ามีเด็กสาววัย สิบห้า ปีกำลังตกเป็นเหยื่อการแบล็กเมลของคนร้ายอีกด้วย เราจะมีการขยายผลให้ถึงที่สุดและจะมีการแจ้งความดำเนินคดีเพิ่มเติมกับผู้ต้องหารายนี้ต่อไป ก่อนนำผู้ต้องหาส่งพนักงานสอบสวนสภ.คลองหลวงเพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป